สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกราชาวดีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกราชาวดีของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีกลีบแหลมแล้วก็มีกลีบบานข้างล่าง ส่วนด้านหลังค่ะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้โดยใส่ไปตามช่องนะคะ แล้วบิดเหรียญลงไป ก็สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลยค่ะมาดูริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นแบบใสค่ะ เป็นลายสีเหลืองนะคะ เบอร์ 2 ค่ะ จำนวน 3 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 80 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 3 เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่องนะคะ จากนั้นก็เรียงริบบิ้นค่ะ ตรงนี้เป็นลายนะคะ เราจะพลิกด้านที่ไม่เป็นลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทบไปอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะทบมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะพับลงไปค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน 3 กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อน แบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 2 ค่ะ คือเส้นนี้คล้องเส้นแรกซ้ายมือ ส่วนเส้นที่ 3 นะคะเราจะนำมาลอดช่องที่ 1 ค่ะ ลอดแบบนี้แล้วกางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงเข้าไปตรงกลางค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่ 2 ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 3 จากนั้นเราก็ดึงค่ะ เวลาดึงนะคะ ก็ดึงให้นูนขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จะมีด้านหนึ่งนูน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลุมๆนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้ฐาน 3 แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำฐาน 6 กันนะคะ โดยจะหยิบริบบิ้น 1 เส้นค่ะ คู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาวางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะอยู่ในระหว่าง 2 เส้นข้างบนค่ะ ต่อจากนั้นขยับมาคู่ที่ 2 ค่ะ คือคู่นี้หยิบ 1 เส้นนะคะ แล้วก็วางพาดเฉียงไปทางขวามือบน แบบนี้เลยค่ะ ต่อไป คู่ที่ 3 ค่ะ คือคู่นี้นะคะ เราจะหยิบแค่เส้นเดียว จะนำไปลอดช่อง คือเส้นที่ 1 ที่เราพาดนี่นะคะ คู่ที่ 1 ที่เราพาดเฉียงมา เราก็ลอดไปเลยค่ะ ก็จะได้ฐาน 6 เรียบร้อย ตอนที่เป็นฐาน 6 อย่างนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะคลายง่ายมากเลย พยายามบีบตรงนี้ค่ะ ทั้ง 3 ด้านนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหลุมๆลงไปค่ะ อย่างนี้นะคะ เราจะหยิบเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นที่1นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นนี้คือเส้นที่2มาทับเส้นที่1ต่อจากนั้นนะคะ เส้นนี้เส้นที่3ค่ะ เอามาทับเส้นที่2นะคะ จากนั้นใช้มือซ้ายค่ะ ช้อนริบบิ้นเอาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยเส้นในสุดค่ะ ลงมาแล้วหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมปล่อยเส้นในสุด แล้วหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างขึ้นไปทำวนไปนะคะ จนกระทั่งเหลือเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ ทีนี้ข้างล่างก็ไม่มีให้หยิบแล้วค่ะ เราก็จะปล่อยเส้นนี้นะคะ ลงมาให้ถือไว้แค่2เส้นเท่านั้นค่ะ จากนั้นให้พลิกมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นช่องๆค่ะ ช่องที่1เขาจะแอบอยู่ข้างในเราต้องดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้2ช่องนี้ในการลอดช่องนะคะ โดยใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้นะคะ เส้นในสุดค่ะ คือเส้นที่1 ลอดไปที่ช่องที่1ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่2 เข้าช่องที่1นะคะ แล้วไปออกในช่องที่2ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปถอนมือซ้ายออกค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นค่ะ ให้กระชับ พอกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงคล้ายๆกับเป็นดาว นี่ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพาดริบบิ้นกันค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมา1เส้นนะคะ โดยจะใช้เส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นที่1ค่ะ แล้วนับไปทางซ้ายมือนะคะ 1 2 แล้วข้ามริบบิ้นอย่างนี้นะคะ เก็บปลายไว้ด้านหลัง เหมือนเดิมค่ะ หยิบมา1เส้น ข้าม2เส้น เก็บปลายไว้ด้านหลัง เราก็จะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน2เส้นค่ะ นี่นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน2เส้นแล้ว คือ2เส้นนี้ เดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นมาใส่ช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย ใช้เส้นนี้ค่ะ โค้งมา แล้วก็ลอดเข้าไปที่ช่องแรกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2คือเส้นนี้ เราจะเข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปโผล่ในช่องที่2ตอนนี้นะคะ เราก็ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ไปซ้อนกัน ต่อจากนั้น เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้กันค่ะ ใครจะใส่เหรียญตอนนี้ก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไปตามช่องและบิดเหรียญลงไป ต่อจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็นำเอาริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา1เส้น เสียบไปตามแนวของเขาค่ะ แล้วออกในช่องที่2 เป็นการเก็บริบบิ้นกันค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง6ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง6ด้านแล้วนะคะ เราก็มาจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ พอกระชับสวยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาอีกด้านหนึ่งเพื่อเริ่มต้นในการทำกลีบกันค่ะ ตอนนี้ก็ ดึงนิดหน่อยนะคะ จัดทรงให้สวย และเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยเส้นข้างบนค่ะ โดยจะเอาเส้นนี้นะคะ เราจะบิดริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ และเอานิ้วชี้ค่ะ แล้วนิ้วโป้งจับเอาไว้ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวจะ บิดริบบิ้นมาด้านหน้า บิดแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็นำเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตามแนวของเขาเลยค่ะ ข้างหน้า แล้วปลายของเขาก็มาทะลุในช่องที่2แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึงก็จะได้เป็นกลีบแหลมแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่2คือเส้นนี้บิดไปด้านหลังนะคะ แล้วข้างนี้ก็ม้วนมาด้านหน้าค่ะ เสียบเข้าไปตามแนวและออกในช่องที่2อย่างนี้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้ง6กลีบ พอเราทำครบทั้ง6กลีบแล้วค่ะ ก็จะได้ดอกไม้ที่เป็นกลีบแหลมแบบนี้นะคะ ดูไปแล้วก็เหมือนดาวเสาร์เลยค่ะ เราก็จะดึงกลีบให้กระชับนะคะ หรือไปดึงตอนที่เราทำกลีบบานก็ได้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราทำกลีบบานกันเลยดีกว่านะคะ โดยหันหลังมานะคะ แล้วเราจะใช้เส้นนี้ให้เราดึงค่ะ เวลาดึงให้มามองฝั่งนี้ด้วยว่าเราดึงให้กลีบเขากระชับลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งค่ะ จับเอาไว้ ตรงปลายของริบบิ้น จากนั้นเราก็หมุนเกลียวค่ะ ริบบิ้นในทรงนี้นะคะ ด้านใน แล้วปลายของเขาก็มาเสียบเข้ากับ ช่อง ข้างๆของเขาค่ะ ช่องด้านหลัง นี่นะคะ แล้วก็บังคับให้ปลายของเขาออกในช่องเดียว ทีนี้ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้กลีบในทรงลักษณะแบบนี้นะคะ แหลมๆเหมือนกันกับข้างบนเลยค่ะ จะอยู่ระหว่าง กลีบข้างบนด้วย นะคะ เวลา ทำกลีบแต่ละครั้งอย่าลืมนะคะว่าเราต้องดึงให้กลีบด้านบนนะคะ ชิดเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาม้วนริบบิ้นด้านหลังเพื่อทำกลีบที่2นะคะ นี่ก็เสียบลงไปค่ะ ทำด้านนี้ก็ ไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่เดี๋ยวเราทำไปก่อน ทีนี้ดึงนะคะ ก็จะได้กลีบที่2แล้ว เดี๋ยวกลีบที่3เราจะกระเถิบมาด้านหน้าค่ะ ค่ะ ดึงก่อน แล้วค่อยทำ กลีบที่2ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้ง6กลีบ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง6กลีบแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเวลาเราดึงกลีบหรือทำกลีบที่2เราต้องดึงกลีบข้างบนนะคะ กลีบแรกให้กระชับลงมาด้วยเพื่อเขาจะได้เท่าๆกัน จะได้ไม่เบี้ยวค่ะ ตอนนี้เรามาทำที่เก็บเหรียญกันนะคะ ปัดริบบิ้นไปทางซ้ายมือ แล้วใช้เส้นที่2นี้นะคะ ดึงริบบิ้นลงมานิดนึง แล้วก็โค้งปลายไปด้านหลังค่ะ เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของเขานะคะ แล้วก็ดึงค่ะ อย่าลืมเอานิ้วโป้งนะคะ จับกลีบด้านบนเพื่อให้กลีบของเขาโผล่มาได้อย่างง่ายดายค่ะ อย่าลืมนะคะเวลาที่ เราจะเก็บ ริบบิ้นแบบนี้นะคะให้เราดึงกลีบ เดี๋ยวเอาอีกทีนะคะตรงนี้นะคะดึงนะคะให้ดึงกลีบเพื่อให้กลีบที่เราทำชั้นที่2ค่ะเขากระชับด้วย นี่ค่ะดึงไปแล้วมองไปด้วยนะคะ ค่ะแล้วเราก็เก็บ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง6ด้านหรือ6เส้นค่ะ เราก็ทำครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะก็จะได้ที่เก็บเหรียญด้านหลังที่สวยงามด้วย ก็จะใส่เหรียญเข้าไปตามช่องนะคะแล้วก็บิดเหรียญลงไปต่อจากนั้นก็จะนำเอากรรไกรนะคะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกราชาวดีแล้วนะคะ ซึ่ง จริงๆของเขานะคะเป็นดอกเล็กนิดเดียวแต่ว่าเราเอามาทำให้ดูใหญ่ให้สมกับชื่อของเขาค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกราชาวดี